สวัสดีครับ ผมโบ๊ท Photoshop ไปดูของ Lightroom บ้างนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือชิปประมวลผลก็จะเป็น Intel หรือ AMD นะครับ ที่ หกสิบสี่ บิตเหมือนกัน สอง กิกะเฮิรตซ์ ความเร็ว แล้วก็ใช้ Windows สิบ นะครับ หกสิบสี่ บิต นะครับ แรมเริ่มต้นที่ สี่ กิกะไบต์ ส่วน recommend ก็คือ แปด จิก นะครับ แล้วก็พื้นที่ hard disk ก็ สอง จิก นะครับ ส่วนมอนิเตอร์ก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนกราฟิกการ์ดก็ค่อนข้างอธิบายชัดเจนนะครับ AMD ใช้อะไร Intel ใช้อะไรนะครับ แล้วก็ NVIDIA ใช้อะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเอ่อแล้วก็วิดีโอหนึ่งจิก สองจิก วี แรม ตึ๊ดๆตามนี้นะครับ เผื่อจะ ถ้าสูงกว่านี้ก็คือใช้สำหรับ โฟร์ เค หรือ ห้า เค นะครับ อินเทอร์เน็ตต้องการแน่นอน มาที่ Premiere Pro บ้าง Premiere Pro สำหรับ Windows นะครับ Minimum Spec ก็จะเป็น Intel Gen หก ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นถึง Gen สิบ แล้วนะครับ ก็ Gen หก ราคาก็จะไม่จะไม่แพงมากนะครับ ก็ Windows สิบ นะครับ หกสิบสี่ บิต นะครับ เวอร์ชันนี้ขึ้นไป ตัว RAM Minimum ที่ แปด จิก นะครับ แล้วก็ตัว GPU หรือการ์ดจอนะครับ ก็คือ สอง กิกะไบต์ ขึ้นไปนะครับ Hard Disk ยังต่ำ แปด จิก นะครับ Premiere Pro ค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ แนะนำสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ๆควรจะเป็น เอส เอส ดี หมดแล้ว อย่าง อย่างน้อยก็ ห้าร้อย จิก ขึ้นไปนะครับ เอส เอส ดี ก็อาจจะเพียงพอสำหรับ ไดรฟ์ C นะครับ เพื่อที่ลงระบบ ส่วนไดรฟ์ที่สำหรับไว้เก็บงานหรือ หรือเอ่อเก็บวิดีโอ footage ต่างๆ ก็ใช้เป็น ฮาร์ดดิสก์ ดีหน่อยนะครับในการทำงาน นะครับ จะเห็นว่า ตัว CPU CPU ตอนนี้วิ่งไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งเลย สอง กิกะเฮิรตซ์ ขึ้นไปแล้ว ส่วน แรม ตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง จิกนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเครื่องของ คุณผู้ชมอะครับ มีแรมอยู่ที่แค่ สิบหก จิกอะ เครื่องร้อนแน่นอน แล้วยิ่งแบบคอมก็จะยิ่งทำงานช้านะครับ มันไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้แบบ ทำการประมวลผลเลยนะครับ ครับ ก็นี่ก็คือแนะนำสเปคคร่าวๆนะครับของคอมพิวเตอร์ที่ เราจะเอามาใช้ในการ ทำ ทำงานเกี่ยวกับรูปและวิดีโอนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับ ถ้าจะใช้โปรแกรมโดยรวมทั้ง สาม โปรแกรม ในเครื่องของเครื่องเรานะครับ เครื่องเดียว ก็แนะนำว่าจะเป็น Intel เอ่อ ตัวชิปนะครับ เป็น Intel หรือ AMD ก็ได้นะครับ ที่ Support หกสิบสี่ บิตนะครับ สอง กิกะเฮิรตซ์ ขึ้นไปความเร็ว นะครับ ถ้าเป็น Intel ก็จะเป็น Gen หก หรือ Gen เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ส่วน Windows ก็เป็น Windows สิบ นะครับ เพื่อที่จะได้รองรับของทุกโปรแกรมเนาะ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ส่วน แรม อย่างต่ำขอ ถ้าให้ซื้อจริงๆก็น่าจะจะเป็น สิบหก จิกขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนจอก็ ความละเอียดสูงหน่อย นะครับ การ์ดจอก็ด้วยนะครับ ทาง Intel แล้วก็ AMD หรือ Onboard ก็ได้ แต่ว่าขอให้มี Support DirectX นะครับ ต่างๆ วิดีโอด้วยนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตนี่คงมีกันทุกเครื่องอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าดูคลิปได้ก็แสดงว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของคอมพิวเตอร์ที่จะมาใช้ run โปรแกรม Photoshop Lightroom แล้วก็ Premiere Pro นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือติชมแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ